ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมฟัง มาถึง ในวันก่อนนะญาติโยมได้ติดตามรับฟังเรื่องของ อดีตชาติของบัณฑิตสามเณรนะเรื่องของมหาทุคตะ ที่รับจองภิกษุ รับจองภิกษุแล้วก็ไปทำงานรับจ้างนะ โยมที่ติดตามรับฟังอยู่ก็คงจะพอรู้วันนี้โยมมาฟังต่อกันเลยว่าข้อความจะเป็นอย่างไรนะ โยมฟังเมื่อวันก่อนถึงตอนที่ว่า เศรษฐีฟังคำนั้นแล้ว นะเศรษฐี เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วมีใจเลื่อมใสคิดว่าน่าเลื่อมใสจริง มหาทุคตะนี้ทำกรรมที่ทำได้ยาก เขาไม่ถึงความเฉยเมยด้วยคิดว่าเราจนพูดว่า จักทำงานรับจ้างแล้วเลี้ยงภิกษุสักรูปหนึ่ง ข้อความตรงนี้นะทีนี้ข้อความต่อไป ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีเห็นภรรยาของมหาทุคตะนั้นแล้วก็ ถามว่าแม่ เจ้าจักทำงานอะไร ภรรยาเศรษฐีก็ถามเหมือนกันนะเมื่อนางตอบว่าแล้วแต่จะใช้ ดิฉันให้ทำ ภรรยาเศรษฐีจึงให้เข้าไปสู่โรงกระเดื่องแล้ว มอบเครื่องมือมีกระด้งและสาก เป็นต้นให้แล้ว สงสัยให้ไปตำข้าวโยม นางยินดีร่าเริงทั้งตำและฝัดข้าวเหมือนจะรำละคร โยม มีคนที่มีความสุขในการทำงานนะเนาะโยมนะ ถ้ามีฉันทะแล้วอะไรอะไรมันก็ดีหมดโยมนะถ้าจิตดีอะไรมันก็ดีนะ อันนี้จิตดีโยมตั้งเจนาดีว่าจะทำงานรับจ้าง เราจะได้เงิน เอาทรัพย์เอาเงินนั้นมาซื้อข้าวถวายพระอย่างเนี้ย ก็จิตใจยินดีร่าเริงนะ คล้ายๆกับว่าตำไปฝัดไปคล้ายจะรำละครเลย ลำดับนั้นภรรยาเศรษฐีถามนางว่าแม่ เจ้ายินดีร่าเริงทำงานเหลือเกิน มีเหตุอะไรหรือ นางก็ตอบว่าคุณนายพวกดิฉันทำงาน รับจ้างนี้แล้วจักเลี้ยงภิกษุสักรูปหนึ่งโอ้โยม ฝ่ายภรรยาเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วเลื่อมใสในนางว่าน่าเลื่อมใส นางนี้ทำกรรมที่ทำได้ยาก จนขนาดนี้ก็ยังคิดจะเลี้ยงภิกษุนะ ในเวลาที่มหาทุคตะฝ่าอาภาฟืนเสร็จเศรษฐีสั่งให้ให้ข้าวสารสี่ทนาน โดยพูดว่านี้ค่าจ้างของเธอ แล้วสั่งให้ให้แม้อีกสี่ทนานด้วยพูดว่านี้ เป็นส่วนที่เพิ่มให้เพราะความยินดีแก่เธอโอ้โยม แปดทนานเลยนะนี่ ค่าจ้างสี่ทนาน แถมให้อีกสี่ทนานโยม เขาไปสู่เรือนบอกกับภรรยาว่าฉันรับจ้างได้ข้าวสาลีมา ส่วนนี้จักเป็นกับ เจ้าจงถือเอาของคือนมส้มน้ำมันและเครื่องเทศ ด้วยค่าจ้างแรงงานที่เจ้าได้มา โอ้ ภรรยาของนายทุกตะนี้จะได้อะไรมาโยมนี่ ฝ่ายภรรยาเศรษฐีสั่งให้จ่ายเนยใสขวดหนึ่ง น้ำส้มกระปุกหนึ่งเครื่องเทศหนึ่ง และข้าวสารสาลี อย่างดี เป็น เป็นตัวทนานหนึ่งแก่นาง เขาทั้งสองได้มี ข้าวสาร รวมเก้าทนานด้วยประการฉะนี้โอ้เห็นไหมโยม นี่อานิสงส์นะ ทั้งสองผัวเมียร่าเริงยินดีว่าเราได้ไทยธรรมแล้วลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ภรรยาพูดกับ มหาทุกตาว่าไปหาผักมาสินาย เขาไม่เห็นผักในร้านตลาด จึงไปฝั่งแม่น้ำ มีใจร่าเริงว่าเราจักได้ถวายโภชนะ แก่พระผู้เป็นเจ้า ร้องเพลงพรางเลือก เก็บผักพราง โอ้ยินดีมากโยมคนที่คนที่จะได้ทำบุญก็เป็นอย่างนี้แหละโยมท่านบอกว่ากรรมใดทำไปแล้ว ไม่เดือดร้อนใจในภายหลังกรรมนั้นชื่อว่ากรรมที่ทำดีแล้วนะ ในบาลี อีกเล่มหนึ่งนะหรือกรรมใดทำไปแล้วเดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นชื่อว่าทำไม่ดีแล้วโยมอย่างเราไปทำชั่วเนี่ย กลัวคนอื่นจะเห็นหรือทำมาแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจมาเศร้าหมองใจกรรมนั้นทำไม่ดี แต่กรรมของนายทุกตะนี่นะโยมเป็นกรรมดีนะ แม่เรียกว่า ไม่ต้องอายใครโยม ไม่ต้องกลัวใครจะรู้ ให้คนรู้มากๆได้ยิ่งดีเรื่องการทำบุญ ทำกุศลการทำคุณงามความดีอ่ะเพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศลเปิดเผยได้โยม นะเปิดเผยให้คนใครๆก็รู้นะ นะแกก็ร้องร้องเพลงร่าเริงไปหาเก็บผักโยม ชาวประมงชาวประมงยืนทอดแห ใหญ่อยู่รู้ว่าเป็นเสียงของมหาทุกตะ จึงเรียกเขามาถามว่าแกมีจิตยินดีเหลือเกินร้องเพลงอยู่ มีเหตุอะไรหรือ มหาทุกตะ ก็ได้ตอบว่าเก็บผักเพื่อน ชาวประมงก็ถามว่าจะทำอะไรกัน จักเลี้ยงภิกษุสักรูปหนึ่ง <laughs> ชาวประมงก็พูดว่าโอ้อิ่มละ ภิกษุที่ฉันผักของแก <laughs> ไปเปรียบเปยเขาด้วยโยมนะ มหาทุคตะก็พูดว่าจะทำอย่างไรได้เพื่อน กันต้องเลี้ยงภิกษุด้วยผักที่กันได้ จะทำยังไงล่ะก็เราจนนี่นะให้ตามมีตามได้นะ ชาวประมงก็ได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นมานี่เถิด จักทำอย่างไรเพื่อนนะมหาทุคตะถาม ชาวประมงก็ได้บอกว่า จงถือเอาปลาเหล่านี้ร้อยให้เป็นพวงมีราคาบาทหนึ่งบ้าง กึ่งบาทบ้างกหาปณะหนึ่งบ้างเขาได้ทำอย่างนั้นแล้ว อ๋อมันร้อยปลานะคงจะพวงละตัวสองตัว บางพวงก็หลายตัวตามราคาโยม ชาวเมืองซื้อปลาที่มหาทุคตะร้อยไว้ร้อยไว้ไป เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุที่ตนนิมนต์ไว้แล้วโอ้แสดงว่า เขาก็มาซื้อปลาไปทำกับข้าวเหมือนกันนะโยมเนี่ย เมื่อเขากำลังร้อยปลาอยู่นั่นแลก็ถึงเวลาภิกษาจารย์ แล้วอืมร้อยปลา เวลาสายแล้วโยม คงจะได้เวลา รับภัตตาหารของพระแล้วนะเขากำหนด เวลาแล้วกล่าวว่า จักต้องไปแล้วเพื่อน นี้เป็นเวลาที่ภิกษุมา ชาวประมงก็บอกว่าก็พวงปลายังมีอยู่ไหม ปลาหมดหรือยัง ที่ร้อยอยู่อ่ะ ไม่มีเพื่อน หมดสิ้นแล้ว ชาวประมงก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้น ปลาตะเพียนสี่ตัว ข้าหมกทรายไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนอืมเป็นปลาที่ตายแล้ว หมกทรายที่ร้อนเนี่ยคงจะสุกแล้วมั้งโยมนี่ ถ้าแม้ แม้ถ้าแกต้องการจะเลี้ยงภิกษุจงเอาปลาเหล่านี้ไปเถิดดังนี้แล้วก็ได้ให้ปลาตะเพียนเหล่านั้นแก่เขาไป เป็นค่าจ้างที่ นายทุกตะมาร้อยปลาเป็นพวงนะเขาก็ให้ปลาตะเพียนไปโยม มหาทุกตะได้ ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าอ้าวทำไมเป็นหัวข้อว่าได้ถวายทานกับพระพุทธเจ้าโยม โยมก็ฟังดูเรื่องกันแล้วกันนะ ก็ในวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นมหาทุกตะเข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์ ทรงรำพึงว่าจักมีเหตุอะไรหนอทรงดำริว่า มหาทุกตะคิดว่าจักเลี้ยงภิกษุรูปหนึ่ง จึงได้ทำงานรับจ้างกับภรรยาแล้วในวันวาน เขาจักได้ภิกษุรูปไหนหนอ พระองค์ทรงคร่ำครวญนะ ไม่ทรงใคร่ครวญจึงทรงใคร่ครวญว่าคนทั้งหลาย จักพาภิกษุไปตามชื่อที่จดไว้ในบัญชีแล้ว ให้นั่งในเรือนของตนของตน มหาทุกตะเว้นเราเสียแล้วจักไม่ได้ภิกษุรูปอื่น อันนี้พระองค์ทรงรู้ไปถึงอนาคตเลยนะว่า พระภิกษุที่ โยมแต่ละคนเขาจองไว้เขาจองไว้ก็จะเอาไปหมดเลยไม่รู้ว่าภิกษุรูปที่ มหาทุคตะจองไว้หนึ่งรูปไปไหนไม่รู้นะโยมนะ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้ แล้วว่ามหาทุคตะจะไม่ได้ภิกษุนะ ทั้งๆที่ทำงานทั้งวัน เพื่อที่จะมาเลี้ยงภิกษุเนี่ย แต่ภิกษุกลับไม่มีโยม ถ้าถ้าไม่มีเราคือพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปรับทานของมหาทุคตะเนี่ยมหาทุคตะก็จะเสียใจมากนะ ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงทำความอนุเคราะห์ในพวกคนเข็ญใจ เพราะฉะนั้นพระศาสดาทรงทำสรีรกิจแต่เช้าตรู่แล้วเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี ประทับนั่งด้วยทรงดำริว่าจักสงเคราะห์มหาทุคตะ แม้เมื่อมหาทุคตะกำลังถือปลาเข้าไปสู่เรือน บรรทุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน ถ้าเธอทรงพิจารณาว่า เหตุอะไรกันหนอทรงดำริว่าวานนี้ มหาทุคตะได้ทำงานรับจ้างกับภรรยาของตนด้วยตั้งใจว่าจักถวายภิกษาแก่ภิกษุสักหนึ่งรูป เขาจึงได้ภิกษุรูปไหนหนอ ทรงทราบว่าภิกษุอื่นไม่มีสำหรับเขา แต่พระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎี นั่นเองด้วยตั้งพระทัยว่าจักสงเคราะห์มหาทุคตะ มหาทุคตะพึงถวายข้าวต้มข้าวสวยและมีผักเป็นกับ อย่างที่ตัวบริโภคเองแด่พระศาสดา ถ้ากระไรเราควรไปยังเรือนของมหาทุคตะทำหน้าที่เป็นพ่อครัวโอ้โหโยมท้าวสักกะร้อนเลยนะตอนเนี้ย ก็เป็นปกตินะท้าวสักกะกับพระพุทธเจ้านั้นจะมี ความผูกพันสัมพันธ์กันอยู่ เสมอๆเป็นประจำประจำโยม จะว่าคนดีจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีหรือคนอื่นๆนะโยมนะถ้ามีความเดือดร้อน อะไรท้าวสักกะก็คืออาสนะของท้าวสักกะ จะแสดงอาการร้อนทำให้ท้าวสักกะนั่งอยู่ บนอาสนะไม่ได้ต้องมาตรวจดูว่า มีเรื่องอะไร อันนี้วันนี้ก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าจะมา เสวยพระกยาหารที่บ้านของ มหาทุคตะเนี่ย ท้าวสักกะก็จะลงมา เป็น ผู้ช่วยในเรื่องของอาหารเพื่อบูชาพระพุทธเจ้านะ ทีนี้ท้าวสักกะ คิดดังนี้แล้ว จึงจำแลงเพศมิให้ใครรู้จัก ปลอมโยมแปลงมานะเสด็จไปที่ใกล้เรือนของมหาทุคตะแล้ว ตรัสถามว่าใครๆมีงานจ้างอะไรบ้างหรือ มหาทุกตะเห็นท้าวสักกะแล้วกล่าวว่าจักทำงานอะไรเพื่อน ชายแปลงก็บอกว่า ข้าพเจ้ารู้วิชาการทุกอย่างนาย ชื่อว่าวิชาการสิ่งใดที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจไม่มีเลย รู้จนการปรุงข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้น <laughs> ก็บอกให้รู้เลยนะว่าตัวเองเป็นพ่อครัวด้วยนะนะ เรื่องการทำอาหารเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยอะไรอย่างเงี้ยมหาทุกตะก็พูดว่าเพื่อน พวกข้าพเจ้ามีความต้องการด้วยการงานของท่าน แต่ยังไม่เห็นค่าจ้างที่ควรจะให้แก่ท่าน <laughs> อยากให้จ้างอยากจ้างอยู่แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างโยม <laughs> ชายแปลงก็ได้พูดว่าก็ท่านต้องการทำอะไร มหาทุกตะก็ตอบว่าข้าพเจ้าประสงค์จะถวายภิกษาแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ประสงค์จัดแจงข้าวต้มข้าวสวยถวายภิกษุนั้น ชายแปลงก็ได้พูดว่าถ้าท่านจะถวายแก่ภิกษุข้าพเจ้าไม่ต้องการค่าจ้าง ท่านให้บุญแก่ข้าพเจ้าไม่ควรหรือเออแบ่งบุญให้ แทนค่าจ้างนะ มหาทุกตะก็ได้บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นการดีล่ะเพื่อน มหาทุกตะก็ได้เชิญชายแปลงเข้าไปว่าเชิญเข้าไปเถิด ท้าวสักกะนั้น เสด็จเข้าไปในเรือนของมหาทุกตะแล้วได้นำข้าวสารเป็นต้นมาแล้ว ทรงส่งมหาทุกตะนั้นไปด้วยคำว่าไปเถิดท่าน จงนำภิกษุ ที่ถึงแก่ตนมา ท้าวสักกะทำครัวรออยู่นะ ฝ่ายผู้จัดการทาน ได้จ่ายภิกษุไปสู่เรือนของพวก ชนเหล่านั้นเหล่านั้น ตามรายการที่จดไว้ในบัญชีนั่นแหละ คือใครจองภิกษุกี่รูปกี่รูปก็ มารับภิกษุไปตามจำนวนที่จองไว้ในบัญชีนะจะเป็นห้ารูปสิบรูปร้อยรูป หรือว่าหลายร้อยรูปโยม มหาทุกตะไปยังสำนักของเขาแล้ว พูดว่าจงให้ภิกษุ ที่ถึงแก่ผมเถิด คือมานิมนต์ภิกษุที่จองไว้หนึ่งรูปนะจะเอามาฉันที่บ้านโยม เขากลับได้สติในขณะนั้นโยม <laughs> อันนี้ชายที่เป็นผู้จัดการเรื่องทานนะนะ เขาได้สติขึ้นในขณะนั้น จึงพูดว่า ฉันลืมภิกษุสำหรับแกเสียแล้ว โอ้โยม มหาทุกตะเป็นเหมือนถูกประหารที่ท้องด้วยหอกอันคม ประคองแขนร่ำไรว่าเหตุไรจึงให้ผมฉิบหายเสียเล่าคุณ แม้ผมอันท่าน ชวนแล้วเมื่อวาน ก็พร้อมด้วยภรรยา ทำงานจ้างตลอดวัน วันนี้แต่เช้าตรู่ เที่ยวไปที่ฝั่งแม่น้ำ เพื่อต้องการผักแล้วจึงมา ขอท่านจงให้ภิกษุแก่ผมสักรูปหนึ่งเถิด มหาทุคตะนี่เหมือนก็ถูกประหารที่ท้องเลยโยมนะ ตกใจโยมแทบช็อกว่างั้นเถอะ อุตส่าห์ทำงานรับจ้าง เหงื่อโทรมกายทั้งวันน่ะหวังจะเลี้ยงภิกษุหนึ่งรูปนะ ที่ไหนได้ พอมารับภิกษุ พระภิกษุก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่องค์เดียว ไม่เหลือแม้แต่รูปเดียวโยม เพราะว่า คนอื่นๆเขารับภิกษุไปหมดแล้วนะ เนี่ยคนจัดการเรื่องทานลืมจดชื่อไว้โยมตอนแรกไง คิดว่าจองแค่รูปเดียวจะจดไปทำไมอ่ะคงจะจำได้ไม่ต้องจดก็ได้นะที่ไหนได้โยม ลืม คนอื่นเขามารับภิกษุไปหมดแล้วนะ จะทำยังไงล่ะทีนี้โยม มหาทุคตะไปนิมนต์พระศาสดา คนทั้งหลายประชุมกันแล้วก็กล่าวว่ามหาทุคตะนั่นอะไรกันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นล่ะ เขาบอกเนื้อความนั้นแล้วคนเหล่านั้น ถามผู้จัดการว่า จริงไหมเพื่อน ได้ยินว่ามหาทุคตะนี้ ท่านชักชวนว่า จงทำงานรับจ้างและถวายภิกษาแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้จัดการทานก็ตอบว่าขอรับนาย คนเหล่านั้นก็พูดว่า ท่านจัดการ ภิกษุมีประมาณถึงเท่านี้ ไม่ได้ให้ภิกษุแก่มหาทุคตะนี้สักรูปหนึ่ง ทำกรรมหนักเสียแล้วโอ้โหโยม โอ้โหคนอื่นๆให้ไปได้นะสิบรูปยี่สิบรูปร้อยรูปหลายร้อยรูปโยม แต่มหาทุคตะเนี่ยแค่รูปเดียวท่านก็ให้ไม่ได้ท่านน่ะทำกรรมหนักแล้ว และท่านก็เป็นคนปรารภชักชวนเขาเองด้วย เขาทำงาน นะ เหนื่อยล้าแทบทั้งวันน่ะเพื่อที่จะเลี้ยงภิกษุเขาทำอาหารไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้แล้วจะทำยังไงเนี่ย เขาละอายใจ <laughs> คือเขาละอายใจนะคือว่าคนจัดการทานนะ ด้วยคำพูดของคนเหล่านั้น จึงพูดกับมหาทุคตะนั้นว่าเพื่อนมหาทุคตะ อย่าให้ฉันฉิบหายเลย ฉันถึงความลำบากใหญ่เพราะเหตุแห่งท่าน คนทั้งหลายนำภิกษุที่ถึงแก่ตนแก่ตนไปตามรายการที่จดไว้ในบัญชี ชื่อว่าคนผู้ซึ่งจะถอนภิกษุ ผู้ซึ่งนั่งในเรือนของตนให้ไม่มี ก็เป็นธรรมดานะโยมนะ คนอื่นเขามารับภิกษุไปนั่งพร้อมที่จะฉันอยู่แล้ว เขาก็ทำอาหารพอต้องการแก่ภิกษุนะเขาคงไม่ สละภิกษุรูปใดรูปหนึ่งให้มารับ อาหารที่บ้านของมหาทุคตะแน่ๆเลยโยม <laughs> เพราะต่างคนก็ต่างจะเลี้ยงภิกษุนะ คนจัดการทานก็ได้บอก ให้มหาทุคตะเข้าใจนะ ทีนี้ ผู้จัดการทานก็ได้พูดต่อไปว่าส่วนพระศาสดา ทรงพระพักแล้วประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีนั่นเอง พระเจ้าแผ่นดิน ยุพราชและคนโตโตมีเสนาบดีเป็นต้น นั่งแลดูการเสด็จออกจากพระคันธกุฎีแห่งพระศาสดา คิดว่าจักรับบาตรของพระศาสดาไป ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงทำอนุเคราะห์ในคนยากจน ท่านจงไปวิหารกราบทูลพระศาสดาว่าข้าพระองค์เป็นคนยากจนพระเจ้าข้า ขอพระองค์จงทรงทำความสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิด ถ้าท่านมีบุญ ท่านจักได้แน่ โอ้อันนี้ คนจัดการทานก็แนะนำให้มหาทุคตะไปนิมนต์พระพุทธเจ้านะ แต่จริง หน้าพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าก็มีคนใหญ่คนโต รอรับเสด็จพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะรับบาตร ให้มาเสวยพระกยาหารที่บ้านของตนของตนนะ ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานบาตรของพระองค์ให้กับใคร ก็แสดงว่าคนนั้นได้รับเป็นเจ้าภาพ ที่จะถวายพระกยาหารแด่พระพุทธเจ้าโยม เขาได้ไปสู่วิหารแล้ว พระศาสดาประทานบาตรแก่มหาทุคตะโอ้โยมเนาะ คนใหญ่คนโตเนี่ยนั่งรอกันตั้งนานพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงประทานให้นะ อันนี้พระองค์โดยปกติก็จะสงเคราะห์คนยากจนอยู่แล้วนะ ลำดับนั้นพระเจ้าแผ่นดินและยุพราชเป็นต้น ได้ตรัสกับเขา ว่ามหาทุคตะ ไม่ใช่เวลาพัดก่อนเจ้ามาทำไม เพราะเคยเห็นเขา โดยความเป็นคนกินเดนในวิหารในวันอื่นๆโดยปกติวันอื่นๆมหาทุคตะ จะมารับอาหารที่เหลือ จากภิกษุสงฆ์ฉันนะนะ คล้ายๆอา ข้าวก้นบาตรพระที่เหลือจากพระอย่างนี้นะ เขาก็จะมาขอทานไปกินนะนะโยม พวก พระราชาทั้งหลายก็คิดว่าวันนี้มหาทุคตะมาเนี่ย จะมารับเศษอาหารอาหารที่ เป็นเดนนะนะที่เหลือจากการถวายพระแล้วก็บอกว่าให้ออกไปก่อนอะไรอย่างเนี้ยมหาทุคตะกราบทูลว่าข้าพระองค์ทราบอยู่ว่าไม่ใช่เวลาพัดก่อน แต่ข้าพระองค์มาก็เพื่อถวายบังคมพระศาสดาโอ้โหโยมดังนี้แล้ว จึงซบศีรษะลงที่ธรณี พระคันธกุฎีถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์กราบทูลว่า ผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ในพระนครนี้ไม่มีพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ ทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์เถิด ขอทรงทำความสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงเปิดพระทวารพระคันธกุฎี ทรงนำบาตรมาประทาน ในมือของเขา เขาได้เป็นเหมือนบรรลุจักรพรรดิสิริโอ้โหโยม ดีใจมากโยมนะปลื้มปิติมาก คิดว่าจะได้หรือเปล่าเนาะพระพุทธเจ้าจะรับนิมนต์เราหรือเปล่าเนาะพระพุทธเจ้าจะประทานบาตรให้เราหรือเปล่าเนาะโยมนะคิดอยู่ในใจนะกลัวจะไม่ได้นะ เรียกว่าเหมือนกับบรรลุเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเลยโยมเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานบาตร ให้ในมือนะ พระเจ้าแผ่นดินและ ยุพราชเป็นต้นต่างทรงแลดูพระพักตร์กันและกันโอ้โยมเนาะ พระเจ้าแผ่นดินพระยุพราชทั้งหลายอุตส่าห์มานั่งรอตั้งนานโยมพระพุทธเจ้ายังไม่ประทานบาตรให้เลยโยม อาตมามองดูเวลาหมดลงอีกแล้วโยมวันนี้เรื่องของมหาทุคตะยังไม่จบนะยังไงญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร